อันนี้คือใบสุดท้ายของผมนะผมเปิดมา15ซองทุกคนโอ้ยลูกเอ้ยโอ้ไม่น่าใช่เลยอ่ะมันดูแบบโอ้มันดูไม่ใช่ไปแล้วอ่ะเสียใจยิบหาย โอ้ยเธอสวยมากเฮ้ยสวยมากเฮ้ยสวยจริงๆ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งโปเกมอนนะฮะผมเทรนเนอร์รัชยะเจ้าเดิมนะจ๊ะจะมาเปิดโปเกมอนครับตามหาโปเกมอน booster pack เหมือนเดิมวันนี้เราอยู่กันที่ Sun and Moon Double Burst Set B เหมือนเดิมครับเพราะว่าผมต้องมาตามหาลิซาดอนธาตุไฟนะฮะวันนี้ผมต้องได้แล้วผมเปิดหมดกล่องมากเลยจัดไปครับวันนี้ผมขออนุญาตเปิดแบบรวดเร็วเลยฮะ15ซองสุดท้ายของกล่องนี้ครับนี่หยิบมาหมดฮะวันนี้คือลิซาดอนต้องมาแล้วเว้ยคือโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะเปิดสักนิดทรงยิ้มกันสักหน่อยนะฮะก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ Facebook ครับ LYNX Trading Post นะฮะแล้วก็ Shopee นะครับไปตามซื้อกันได้นะครับราคาเนี่ยถูกมากๆแล้วก็ส่งเร็วแน่นอนนะครับสำหรับร้านของเรานี่โอ้โหตัวแรๆเนี่ยมากันเพียบมาเลยไปซองแรกวืบมาฮะตัวแรกเป็น Sleep นั่นเองนะครับไปเลยฮะ Energy ครับไซดอนฮะฮิโตะค่ะอุ๊ยด้านหลังมีขอบฟอยล์นิดนึงนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมขออนุญาตลุ้นในตัวของลิซาดอนเพียวๆนะฮะขอบฟอยล์ตัวนี้พอเป็นโทเกคิสนั่นเองนะครับผมใบสุดท้ายเป็นสุกระด้งฮะเรามาต่อที่ซองที่2กันเลยครับวันนี้ผมต้องมาแล้วแหละเพื่อนๆส่งดวงมาเยอะๆฮะขอดวงเยอะๆฮะวิธีเปิดนี่ส่งมาเลยนะคอมเมนต์มาเยอะนะมีวิธีเปิดแบบได้การ์ดเฮงๆแบบไหนกันบ้างครับซองที่2มาฮะแฟนครับผมนะฮะ Energy ไฟนะครับมุนนะ โอ้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะเป็นเมลตันนะแล้วก็เทรนเนอร์1ใบแล้วก็มูมาจิ1ใบนะฮะเกลือครับซองที่2เกลือจัดๆเลยก็อยากจะบอกว่าเพื่อนๆอยู่บ้านไงในช่วงโควิดนะครับก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับใส่แมสนะครับล้างมือบ่อยๆนะแล้วก็ถ้าใครอยู่บ้านนะครับแบบเด็กๆเยอะบ้านงี้ก็ซื้อการ์ดโปเกมอนไปเล่นกันดีกว่านะครับซองที่3ครับโดคุคุราเกะนะฮะคล้ายๆพวกอะไรวะคาราอาเกะในร้านญี่ปุ่นหรือเปล่านะฮะ Energy ครับเทรนเนอร์ฮะบาลกี้โอ้โหเน่าเลยฮะอย่างนี้เน่าเลยครับไม่มีขอบโผล่เบลกี้ครับแลนโดลอสครับแล้วก็เทรนเนอร์สับเปลี่ยนแท็กนั่นเองนะครับเกลืออีกแล้วครับซองที่3ไม่ประสบความสำเร็จวันนี้ขอลิซาดอนมันจะหมดกล่องอยู่แล้วเว้ยเฮ้ยมันต้องมาถ้ามันไม่มาทำไงวะนี่นั่งร้องไห้ไปกี่วันอย่างเงี้ยตัวแรกครับปลาหมึกไม่เอาเว้ยนะฮะผมไม่ชอบซีฟู้ดมา Energy ไฟครับไซฮอนครับ อุ๊ยขอบโอ้ไม่เน่าไปแล้วฮะแลนโดลอสครับแล้วก็ซินเดอร์ซินเดอะไรสักอย่างนะครับผมต้องการลิซาดอนตัวเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้ผมต้องการแค่ลิซาดอนตัวเดียวเท่านั้นผมบอกเลยวันนี้ได้อะไรก็ไม่ค่อยดีใจแล้วแต่ขอลิซาดอน1ตัวก่อนเลยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในกล่องนี้นะฮะซองต่อไปฮะวึบมาเลยฮะรูโจราเอจีน้ำครับฮิโตโมชิครับโอ้ยขอบเป็นโอ้เน่าเลยอย่างงี้ครับเป็นขอบฟอยล์ธรรมดากราเบียสนั่นเองครับโอ้แต่ความสามารถมันน่าจะดีตัวนี้คุ้นๆอยู่นะฮะกราเบียสครับใบสุดท้ายเป็นพิกซี่ครับผมมาดูซองต่อไปเลยครับวันนี้ของมันต้องมีนะลิซาดอนนะฮะขอแค่ลิซาดอนตัวเดียวเลยนะวันนี้ขอเพ พียวๆเลยลิซาดอนมันต้องมาว่ะถ้าไม่มาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เว้ยที่คนธาตุไฟอย่างผมเนี่ยจะไม่มานะฮะซูแบทครับตัวแรกครับ Energy ไฟครับลิโรอุนะฮะบูเบอร์โอ้โหต่อไปครับเหมือนเป็นเทรนเนอร์ครับซึ่งเป็นขอบฟอยล์มาเลยครับเป็นฟูกับรันเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ support นะครับเป็นขอบฟอยล์นะฮะเก็บตรงนี้เลยตัวสุดท้ายเป็นการขับไล่ของซักกะกินั่นเองนะฮะมาซองต่อไปใน15ซองขออนุญาตไปแบบรวดเร็วปานสายฟ้าแลบนะครับเพราะว่าลิซาดอนนี่ชอบความเร็วนะฮะเป็นมังกรนะฮะมังกรธาตุไฟนะฮะซึ่งบินเร็วมากๆเลยซึ่งวันนี้เราต้องเปิดแบบไม่รู้ตัวก็เลยปื๊บขึ้นมาเป็นมาซันน่าเอเนจีโทเกชิกโอ้ไม่มาละอย่างนี้นะครับเป็นซูวาโก้แล้วก็เทรนเนอร์วันสุดท้ายนะฮะโหเกลือว่ะเฮ้ยวันนี้เกลือมากเลยนะเกลือแบบเกลือเลยอ่ะเกลือจัดๆเลยนะครับนาเกลือขึ้นเลยบอกเลยอย่างเงี้ยนะฮะบ้านพี่อยู่ฝั่งกันโน้นบ้านพี่อยู่เมืองเพชรนะมีนาเกลือเยอะนะฮะไม่เกี่ยวกันไปต่อเลยฮะจังหวะนี้นะฮะไม่พูดพร่ำทำนาฬิกาฮะไม่เกี่ยวกันฮะเนิร์สเบอร์เอเนจีมาเคนกาคิโคโคโดราโอ้จบเลยครับบูเบอร์แล้วก็เต่าอิดนะฮะเต่าอิดนะไม่เต่าอิดเต่าอิดนะฮะโอ้ยขออำนาจแห่งลิซาดอนนะฮะมังกรไฟจงสถิต เฮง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 เว้ย มาเปอร์เซียน เอเนจีฮิโตะคางิเอานี้เอาไว้เรียกพ่อมันออกมาวางนี้เลยใกล้ๆผมนะฮะวางตรงนี้เลยใกล้ๆผมโกสโอ้โหเน่าเลยครับเคนคาเคเคนคานิฮะแล้วก็เทรนเนอร์สเตเดียมนั่นเองครับคือผมอยากได้ลิซาดอนมากๆเว้ยซึ่งผมอ่ะ คิดว่าผมต้องได้ดีว่าฮิโตะคังเงะเรียกพ่อมันออกมาเรียกพ่อมันออกมาเรียกพ่อมันออกมาวุบครับแกลลอบครับธาตุไฟมาอันแรกถือว่าดวงดีฮะมันจะมีธาตุไฟในนี้ครับดิกด้าครับอุ้ย ใบสุดท้ายมาก่อนเลย นะครับแซนเดล่า คือมัน โอ้โห ไม่น่าใช่ว่ะโอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ธาตุไฟครับโอ้โหนี่ครับเป็นคูซีดครับ GX นั่นเองฮะใบนี้ครับเป็นการ์ดระดับ RR ฮะ GX ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหออกมาเป็นตรงกลางเลยนะตรงกลางนะซองกลางๆผมเปิดได้ GX นะครับซึ่งยังไม่ประสบความสำเร็จนะตัวนี้ว่าผมหวังลิซาดอนแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับโอ้ฮิโตะคังเงะเรียกพ่อออกมาลูกเรียกพ่อออกมาลูกกิ้งก่าไฟลูกนะ เฮงเฮงเฮงหน่อยนะลูกนะมาเนียนูระโอ้โหเอเนจีซูซุป มาสุดท้ายมาก่อนมาไดโซดอนโอ้ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับนะลูคาริโอครับเป็นการ์ดระดับ R นะฮะลูคาริโอครับก็สวยดีก็สวยดีนะตัวนี้ผมยังไม่ได้ด้วยนะต้องเก็บแน่นอนนะครับ4ซองสุดท้ายคือมันต้องมาแล้วเว้ยลิซาดอนอะรอบเนี้ยถ้าไม่มาก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเว้ยคือแบบคือเสียใจนะเว้ยถ้าแบบไม่มาจริงๆอะคือแบบ ผมก็ต้องสั่งต่อไปเพราะว่าร้านนี้ส่งเร็วผมสั่งอย่างเดียวเลยนะครับแลมพูล่านะครับเอเนจีครับอิชิซึบุเตะนะฮะแล้วก็ไปสุดท้ายมาก่อนเลยไปสุดท้ายเป็นไฟเยอร์ธาตุไฟมาแล้วว่ะธาตุไฟมาเยอะๆหน่อย โอ้ยไม่ได้เรื่องฮะมันเป็นเทรนเนอร์ค้อนขุดแซกแซกนะฮะไม่รู้จะแซกจะแก๊กอะไรกันนักกันหนานะฮะแต่ว่าขอลิซาดอนคือของอะคนอื่นเขาเปิดได้ก็ต้องเยอะต้องแยะทำไมผมไม่เคยได้ลิซาดอนธาตุไฟเลยวะรอบที่แล้วผมเปิดได้ก็ได้ดีนะได้ภูเขาไฟฟูจิมาด้วยนะครับสีทองแป๊ดเลยนะครับสวยมากๆเลยรอบนี้ขอลิซาดอนได้ป้านะฮะลูจูล่าครับเอเนจีฮะปิ๊ปปี้ฮะโอ้เน่าเลยครับแต่ว่ามันเป็นลิซาดอนแบบไอ้นี่อ่ะแบบที่ไม่ใช่ผมต้องการผมต้องการ GX เว้ยนะครับผมวางนี้เลยนะครับไปสุดท้ายเป็นช่างเชื่อมก่อนซองสุดท้ายซองนี้ต้องมานิโดรันเอเนจีคาราคาระโอ้ยลูกเอ้ยโอ้ฟอยว่ะธรรมดาไปแล้วอ่ะไฟเยอร์ครับโอ้โหการระดับ R เป็นไฟเยอร์มาแทนครับผมต้องการลิซาดอนเท่านั้นนะขอแค่ลิซาดอนเท่านั้นวันนี้ GX ออกตัวเดียวเองโอ้โหไม่ไหวแล้วว่ะซองสุดท้ายครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะไม่ได้ลิซาดอนจริงๆหรอเสียใจว่ะเอาจริงโคตรเสียใจเลยเว้ยคือคนเราอะทำอะไรมันก็อยากได้ว่ะ <sighs> มาเว้ยซองสุดท้ายเว้ยรัชยะต้องมาแล้วถ้ารัชยะไม่มาตอนนี้คือรัชยะจะไม่มาแล้วมันไม่มีโอกาสแล้วมันบอแบหมดแล้วนะครับ Energy น้ำครับ เห็นละ มานิดนึง ใบสุดท้ายมาก่อนเลยใบสุดท้ายเป็นเฟฟูวัน นะครับอันนี้คือใบสุดท้ายของผมนะผมเปิดมา15ซองทุกคนโอ้ยลูกเอ้ยโอ้ไม่น่าใช่เลยอ่ะมันดูแบบโอ้มันดูไม่ใช่ไปแล้วอ่ะเสียใจยิบหาย โอ้ยแต่สวยมากโอ้โหอะไรวะเนี่ยช่างเชื่อมระดับ SR เฮ้ยสวยมากเฮ้ยสวยจริงๆโอ้โหใบนี้เลแน่นอนใบนี้แต่ว่าผมอยากได้ลิซาดอนไงฮัลโหลอยู่ปะวะ หมดลิซาดอนไม่มาใบนี้ทุกคนบอกว่า very good เนี่ยตอนนี้ก็ very good แสดงว่าใบนี้สวยมากๆนะครับการระดับ SR นะครับเพื่อนๆโอ้โหสวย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 จริงๆนะครับสวยมากๆเลยนะครับโอ้โหแต่ว่าวันนี้ลิซาดอนก็ไม่ได้ครับผมหมดกล่องเรียบร้อยผมต้องสั่งใหม่อีกแล้วนะครับต้องสั่งมาใหม่อีกแล้วในการเปิดคอลเลกชันจับโปเกมอนของรัฐยามันช่างลำบากลำบนเหลือเกินก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ช่วยกันมาส่งดวงให้ผมนะฮะสำหรับวันนี้ก็เรียกว่าได้การ์ด rare มาทั้ง2ใบนะเป็นคูซีดนะ GX ใบหนึ่งแล้วก็ช่างเชื่อมนะใบนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับซึ่ง rare ด้วยนะครับผมนะฮะก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมในการเปิด booster pack กันต่อไปนะครับในโอกาสหน้าๆนะฮะใครอยู่บ้านตอนนี้ช่วงที่กักตัวอยู่บ้านนะอยากให้เล่นการ์ดกันเยอะๆนะเพราะว่ามันทำให้สมองเนี่ย bright มากๆเลยนะครับสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook นะครับ LYNX Trading Post นะครับแล้วเข้า Shopee ซื้อก็ได้นะ Shopee พิมพ์ว่า LYNX Trading Post นะครับผมสำหรับวันนี้ครับโอกาสหน้าติดตามผมใหม่ผมต้องมาเปิดอะไรมันๆแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆ โอ้โหเขาบอกผมว่าใบนี้โคตรแพงแรงกว่าลิซาดอนนี่คืออะไรกันแล้วกูไม่รู้เรื่องเลยกูเปิดมาตั้งนานกูก็อยากได้ลิซาดอนไงประเด็นคือใบนี้มันแรงกว่าใช่ไหม
ใช่
คือเทพเลยสุดเลย
สุดสุด
คือ
art มันสวย
art ด้วยสวยด้วย
อืม
คือวันนี้ตอบโจทย์เลยกล่องนี้คือแบบคืนทุนเลยคืนทุนเลย
คือ
นะครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงอะโด ครับก็จบลงไปแล้วนะฮะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูมากๆเลยครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆของครั้งหน้านะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผม